ร่องน้ำแดง เป็นเทพสุวรรณเพชรนาวา ร่องน้ำเงินนั้นเป็นรุ่งอรุณเพชรนาคี ชิงอันดับหนึ่งสองประเภทถ้วยขอเที่ยวเดียวจบครับท่านผู้ชม ไม่มีคำก็แก้ตัว เอาเลยครับโรยตัวลงมาช้าๆแม้จะเป็นถ้วยขอครับใจก็เต้นตึกตักตึกตักเหมือนกัน ขนาดตกรอบยังกล้าเลยแล้ววันนี้เราเข้ามาชิงชัยก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชม
เทพอรุณเพชรนาวาพี่น้องจากหมู่สิบสอง
ครับผม
หลวงพ่อก็มาด้วยหลวงพ่อโอนสิทธิ์การโตนน้ำให้กับผู้ใหญ่บ้านชาญชัย
ฮะ
หากชนะเที่ยวนี้ขอให้ลูกบ้านโจมลงน้ำ
โอ้สุดยอดครับเมื่อเช้าเพิ่งจะเห็นปีนี้แหละครับชาวบ้านกระตือรือร้น
ว้าย
ผมต้องไปเขียนฉลากตั้งแต่เช้าเช้าเลยนะเมื่อเช้าเนี่ย
ที่
ท่านขึ้นมารอบอกว่าอยากจับฉลากโอ้
เออ
อยากให้มันได้อย่างนี้
ออกออกมาแล้วจ้า
โอ้ ยใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงตั้งแต่ออกแล้วท่านผู้ชมเรียกว่าห้อยโหนโจรทะยานออกมาโอ้โหเรียกว่าน้ำสาบานไม่ต้องถามกันแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาต้องออกเอาแล้วเอาแล้วนี่ละดูว่าใครจะเป็นแชมป์ถ้วยขอดูว่าใครจะเป็นแชมป์ถ้วยขอท่านลองสวิตนั่งไม่ติดพื้นแล้วพยายามลุกขึ้นยืนลุกขึ้นจะจับโทรศัพท์มาถ่าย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 โอ้โหอะไรกันนักหนาพยายามพยายามเหลือเกินขยับขยี้ตีกันอยู่จ้า
เอาละเว้ยเอาละวะผู้น้องทั้งสองหมู่บ้านพูดกันไปลงตัวครับแต่ว่ามีการแข่งขันเรือสิบสองใบพายนั้นเป็นที่ตันสี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรมาดูที่ว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับพี่น้องจากหมู่บ้านสิบสองเจ้าโดยการนำของชาญชัยผู้ใหญ่ชาญชัยมาในนามของเทพอรุณเพชรนาวาเทพอรุณเพชรนาวาอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับผู้ใหญ่นิรันดร์ช่างช่างช่างเป็นนายช่างอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินในนามของรุ่งอรุณเพชรนาคีตอนนี้ตามหลังมาแล้วจ้า
แต่ตามหลังแต่ทิ้งไม่ห่างแล้วท่านผู้ชมยังมีเวลาแก้ตัวอยู่ดูสิว่าถ้าดูการคว้าเมื่อไหร่เรือเริ่มเสด็จเมื่อนั้นได้แต่ภาวนาขอร้องอย่าว่าเรือล่มเลยนะจ๊ะให้สู้กันเต็มที่ขยี้กันมาเต็มแรงแข่งกันมาอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวอย่างอื่นเรื่องความคิดเอาแล้วเริ่มเบียดเริ่มเบียดบ้างเริ่มเบียดนิดๆเริ่มเบียดไปหน่อยแต่ไม่แน่นะท่านผู้ชมร่องน้ำแดงส่วนมากจะมีปาฏิหาริย์พอใกล้ๆจะทะยานเข้าเส้นชัยทุกทีดูดีๆมีเฮ
มีเฮไม่มีเฮครับตอนเรือครับแปดสิบเมตรสุดท้ายครับตอนนี้พี่น้องทั้งสองหมู่บ้านยอมยืนแล้วพระก็ยืนพระก็ยืนยอมก็ยืนเอาละครับคุณชีสุสีดูดีมาครับเทพอรุณผู้ใหญ่ชาญชัยกันนิรันดร์ชาญชัยนิรันดร์ชาญชัยนิรันดร์ใครจะอยู่ใครจะไปหัวท้ายเสมอกันอยู่มาที่ที่ว่าผู้ใหญ่ชาญชัยกับผู้ใหญ่นิรันดร์ชาญชัยนิรันดร์ชาญชัยนิรันดร์ชาญชัยนิรันดร์สุดท้ายก็
พรวด
เข้าเส้นชัย นิมนต์หลวงพ่อกันหน่อย
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าร่องน้ำแดงส่วนมากมักจะมีปาฏิหาริย์ฮะ
เออ
เท่าที่ผมสังเกตแต่เมื่อวาน แม้จะลำเรือจะแหมตกเขาแต่สุดท้ายเหลือประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เมตรครับสุดเลย
ครับ
สุดยอดฮะมาฟัง
สาเหตุที่เรือลำนี้ผู้ช่วยเอ้ยท่านผู้ใหญ่บ้านนิรันดร์แพ้เพราะว่าทำเรือบ่อยนะครับเรือก็เลยบาง
กรรมการไม่รอช้าครับยกธงสีแดง โอ้โหเรียกได้ว่าปาฏิหาริย์มีจริงครับท่านผู้ชม ร่องน้ำสีแดง เป็นหน้าที่ของ เทพอรุณเพชรนาวาเป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ครองแชมป์ประเภทถ้วยขอใบ
ครับผม
ของปีนี้
ขอเสียงพี่น้องหมู่สิบสองหน่อยจ้า เพิ่นดีใจแห้งจนบ่ได้ยินเสียงเฮาได้บอกว่านะ